วิธีย้ายแอปเข้า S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  D card นะ ชื่อแอปมีชื่อว่า อะไรไม่รู้นะ เนี่ยชื่อแอปนะ อันนี้ซึ่งไปหา search เอาได้นะ คือ Play Store ผมเข้าไม่ได้นะก็คืออย่างนี้นั่นเองนะ แต่มันไม่เกี่ยวกับตัวแอปนะ คือเข้าไม่ได้เพราะผม Play Store มันหายแล้วผมโหลดจากเว็บไง เพราะกดโหลดเกมแม่งเด้งเลย นะฮะ เข้าไปที่ตั้งค่า เออวันนี้จะมาย้ายแอปอะไรดี มาดูกันเลยครับ แอปพลิเคชัน แอปที่ย้ายไม่ได้ก็น่าจะมี อันนี้มีไหม อันนี้ได้ อันนี้ย้ายได้ จะเอาแอปที่มันย้ายไม่ได้นะ อันเนี้ย อันนี้น่าจะได้นะผมผมจำได้นะ อันนี้ก็ได้นี่หว่า สี่ เดี๋ยวมาดูกู อันเนี้ย ได้ไหม นี่นะ มันจะไม่สามารถย้ายไปที่ เอส ดี card ได้นะ เออเดี๋ยว มันย้ายไปได้ไหมเดี๋ยวผมจะทำให้มันย้ายได้ฮะ ออกสิเว้ย เออ เครื่องผมนี่ช้าสัตว์เลยนะ ก็มีเออพวกเกมในคอมเนาะมาย้ายนะ รอแป๊บหนึ่งนะ รอให้มัน จะ เอ้ย ผมลืมบอกไปอย่างนึงเรื่องสำคัญมาก ต้องรู้นะ ต้องรู้ด้วยนะ root นะ root root นะ รู้ไม่ได้เนี่ยใช้ไม่ได้นะ นะครับ เออ รอ เออ นี่มันจะเป็นรูปติดถุงนี้ เราจะย้าย Facebook นี่ ย้าย รอย้ายเสร็จนะ มันจะไม่ขึ้นมาเสร็จนะเดี๋ยวมันจะปุ๊บ แต่ ย้ายย้ายย้ายทีละอันน่าจะน่าจะ work กว่านะฮะ เพราะฉะนั้นย้ายทีละอันเถอะฮะมันน่าจะ work กว่านะ ผมเคยลองย้ายสองอันแล้วมันมันมันไม่ได้ นะฮะ ตอนนี้ที่ไม่ได้ cast เกมมาครับว่าติด พี พี เอส เอส พี พี นั่นเองนะก็ Pirate King แล้วก็ Skipper Not แล้วก็ Final Fantasy แล้วก็ หลายอย่างนะ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ